สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมีหูฟังนะครับ True Wireless ตัวที่เป็นพรีเมียมรุ่นหนึ่งตลาดครับ นั่นก็คือ Devialet Gemini ครับผมที่จะมาทดลองกันในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวแบรนด์ Devialet เนี่ยหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบรนด์เครื่องเสียงจากฝรั่งเศสที่หูมาแบบแนว High-End นะครับ เรียกว่าลำโพงตัวนึงก็แพงมากครับ หลักหมื่นหลักแสนครับ วันนี้เขามาลุยตลาดหูฟัง True Wireless ครับผมกับ Devialet Gemini เอาจริงแล้วตัวของ Devialet Gemini นะครับก็วางขายในบ้านเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าพอดีเพิ่งจะมีโอกาสได้มาลองกันนะครับในวันนี้แหละ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์นะครับตัวเคส เทียบกับหูฟังไร้สายในตอนนี้นะครับถือว่าตัวเคสนี่ใหญ่แล้วก็หนามากนะดูดิเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นฝาแบบสไลด์นะครับ เปิดออกมาก็เห็นตัวหูฟัง Gemini นะครับอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กพร้อมกับระบบชาร์จครับที่ล็อกเอาไว้ให้ตัวหูฟังครับไม่หลุดหรือว่าหล่นร่วงออกมาเวลาที่เปิดฝานะครับนะครับก็จะแบ่งเป็นหูฟังซ้ายกับขวานะครับสำหรับ Devialet Gemini นะครับก็จะเป็นหูฟังไร้สายที่มาพร้อมกับระบบ Active Noise Cancellation นะครับแล้วก็จะมีโหมด Transparency นะครับหรือว่า Pass Through ให้เสียงภายนอกเข้ามาได้ด้วย โดยเราสามารถจะเลือกปรับได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะตัวแอป Devialet Gemini แบบนี้นะครับในตัวของแอปนะครับก็จะมีการเช็คสถานะหูฟังนะครับแบตเตอรี่แล้วก็ Charging Case ด้วยว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเราดึงออกมาจากตัวเคสนะครับมันจะเปลี่ยนโหมดแบบนี้เลยเห็นไหม auto นะครับก็คือว่าคือถ้าเก็บเก็บไว้ในตัวกล่องก็เป็นการโชว์แบตเตอรี่ถ้าดึงมาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนครับให้เราเลือกโหมดการใช้งาน อย่างเช่นนะครับตัวของโหมด Natural นะครับก็คือโหมดปกติไม่ได้มีการเปิดฟีเจอร์เสริมนะครับถ้าเกิดเราเปิด Cancellation ก็จะเป็นตัว เอ เอ็น ซี ครับที่เปิดใช้งานครับโดยสามารถเลือกได้ สาม ระดับนะครับนะแบบกรองเสียงบางๆนะครับหรือว่าเน้นแบบบล็อกเสียงรบกวนแบบเต็มที่ไปเลย แล้วก็โหมดเครื่องบินครับอันนี้ที่เป็นโหมดเครื่องบินเพราะว่ามันจะมีพวกเสียงเครื่องบินอือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกกรองคลื่นความถี่ที่อยู่บนเครื่องโดยอัตโนมัติ ส่วนโหมด Transparency นะครับก็คือเป็นการเปิดไมโครโฟนด้านนอก เพื่อรับเสียงจากภายนอกเข้ามาด้วย ส่วนในการฟังเพลงก็สามารถใช้ตัวแอปนะครับเข้ามาปรับแต่งเรื่องของ อี คิว นะครับ Equalizer ได้แบบนี้ โดยจะมีโหมด Preset มาให้นะครับบางส่วนเช่นการเลือกฟังพวกข่าวสารต่างๆ หรือ Podcast นะครับก็จะเป็นการเร่งโทนเสียงที่เป็นเสียงคนหรือว่าเสียงพูดให้ชัดมากขึ้นจะเป็นโหมดปกติครับ เช่นการ boost bass นะครับ treble แล้วก็มี dynamic แล้วก็ low mid ครับ ก็จะมีการปรับตั้งค่า อี คิว ไว้แบบ preset แบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดต้องการจะ custom เอง โดยสามารถจะเลือกปรับได้ หก คลื่นความถี่ครับ โชว์หน้าตาไปแล้วนะครับ เรื่องของการโชว์พลังเสียงอันนี้คงโชว์ได้ยาก นั่นว่าต้องเป็นประสบการณ์ในการที่ลองฟังมาแล้วก็มาเล่ากันดีกว่านะครับ ก็คือตัวของ driver เนี่ยมันจะเป็น full range driver นะครับขนาด สิบ มิล โดยใช้เทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ครับในการเชื่อมต่อ แล้วก็รองรับระบบเสียง aptX จากทาง Qualcomm จากที่ลองฟังในช่วงแรกครับก็ต้องบอกว่า stage ของมันเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะครับ คือประมาณนี้เลย ถ้าเทียบกับตัวของ โซนี่ตัวนั้นคือ stage กว้างมาก แต่ถ้าเกิดลองมาเจาะที่รายละเอียดของเสียงนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ย มันเป็นหูฟังแบบ full range ครับ คือเสียงต่างๆเนี่ยมาเต็มมากๆ รายละเอียดครบนะครับผมแล้วก็ไม่มีอาการที่ไปทับเหลื่อมซ้อนหรือว่ากินกันด้วย เป็นหูฟังที่ต้องบอกว่าฟังได้เพลินๆนะครับ เก็บรายละเอียดได้ครบเลยทีเดียว ถ้าเกิดจะลองไล่จากพวกย่านเบสก่อนนะครับ ตัวเบสลึกก็มานะครับ แต่ไม่ได้มาแบบตึบจนแบบหูรำคาญหูครับ มาแบบลึกๆ นุ่มๆนะครับ เบสกลางก็ไม่ได้มีอาการไปรบกวนครับ พวกเสียงร้องหรือว่าย่านอื่นๆนะครับ ส่วนรายละเอียดมิตินะครับของเสียง อย่างที่บอกครับมันมาครบแล้วก็ค่อนข้างจะแยกกันได้ชัดเจนนะครับ แม้ว่า stage จะไม่ได้กว้าง แต่เป็นหูฟังที่ ฟังสนุกแล้วก็เพลินมากๆ เห็นมีเพื่อนหลายๆคนนะครับที่ได้ลองใช้งานตัวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยลองใช้ไปเลยแล้วยิ่ง burn ไปเรื่อยๆนะเสียงจะยิ่งลงตัวและเข้าที่มากขึ้นนะครับอันนี้ผมลองมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว ก็รู้สึกค่อนข้างโอเคกับเรื่องของพลังเสียงนะครับต้องบอกว่าเป็นหูฟังในกลุ่มพรีเมียมของ True Wireless ที่เสียงดีมากรุ่นหนึ่งในปีนี้ที่ได้ลองมานะครับและอย่างที่ประทับใจมากกับตัวของ Devialet Gemini ครับก็คือเรื่องของความนิ่งสัญญาณครับการเชื่อมต่อ คือทั้งปีนี้นะครับผมลองหูฟัง True Wireless มาหลายตัวมากๆ แล้วก็หลักๆที่ผมใช้งานก็คือการมาเชื่อมต่อกับตัว Smart Watch นะครับอย่างเช่นตัวของ Garmin เนี่ยผมใส่วิ่งตลอดเวลา ก็เจอว่าหลายรุ่นเจอปัญหาเรื่องของสัญญาณครับ ผมใส่นาฬิกามือซ้ายวิ่ง ปรากฏว่าบางทีวิ่งมาแล้วมีอาการขาดขาดหายของสัญญาณครับ พอสลับนาฬิกามาใส่มือขวา ปรากฏว่าดีขึ้น นั่นคือแปลว่าหูฟังที่เป็นตัวคุมเนี่ยมันคือหูขวา แต่ว่าตัวของ Devialet Gemini ครับผมใส่แขนขวาหรือแขนซ้ายก็ไม่เจอปัญหาครับ รวมถึงช่วงที่แบบว่ามีการยืดแขนสลับไปมาด้านหน้าด้านหลังหัว ก็ไม่มีอาการสัญญาณหลุดเลยด้วยครับ เรียกว่าสัญญาณในการเชื่อมต่อนั้นนิ่งมากครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถใส่แบบออกกำลังกายได้นะครับ เรื่องของเหงื่อเรื่องของฝนไม่เกิดปัญหากับตัวหูฟังแน่นอน ส่วนการควบคุมตัวหูฟังครับจะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน ก็คือถ้าเกิดเป็นการแตะ หนึ่ง ครั้งก็จะเป็นการเล่นหยุดเพลงแล้วก็รับสายนะครับ ส่วนการแตะ สอง ครั้งเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหูซ้ายหูขวาครับ ถ้าแตะหูขวาจะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไป ถ้าแตะหูซ้ายจะเป็นเพลงก่อนหน้านะครับ แล้วการแตะค้างเนี่ยจะเป็นการเลือกสลับโหมดระหว่างโหมด Noise Cancellation โหมดปกติ แล้วก็โหมด Transparency หรือการรับเสียงภายนอกครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ หก ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาร่วมกับตัว Charging Case แล้วก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ซึ่งเอาจริงแล้วตัวของอายุแบตเตอรี่นะครับขึ้นอยู่กับระดับความดังของเสียงที่เราเปิดใช้งานด้วย รวมถึงเราเปิดใช้งานพวกโหมด Noise Cancellation แล้วก็โหมด Transparency ร่วมด้วยหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงนะครับเวลารีวิวหูฟังเนี่ยมันก็ยากนิดนึงที่จะแบบว่าบอกเล่าประสบการณ์ในการทดลองฟังเพลงได้ หลายๆคนจะมีแนวเพลงที่ชื่นชอบที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวของ Devialet Gemini นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่โอเคแหละให้พลังเสียงค่อนข้างจะครบนะครับมาแบบ full range เลย แล้วก็ฟังสนุก stage อาจจะไม่ได้กว้างมากนัก แต่ให้เสียงค่อนข้างครบครับ ซึ่งในกล่องครับก็จะมีของแถมให้ค่อนข้างครบนะครับ อย่างเช่นตัวไซส์หูฟังเนี่ยก็มีให้เลือกถึง สี่ ไซส์เลยนะครับนี่นอกจากไซส์มาตรฐานที่เป็นไซส์ M นะครับที่ใส่มาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีอีก สาม ไซส์นะครับนี่ packaging เขาดีมากเลยนะ นี่ครับแล้วก็มีไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ S แล้วก็ L ซึ่งอันนี้นะครับนอกจากตามขนาดของรูหูแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของโทนเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับยังไงเราสามารถไปเลือกสลับดูได้ครับว่าชอบเสียงประมาณไหน แล้วก็ตัวไหนที่เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับอ๋อจริงก็จะมีอย่างหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปนะครับ คืออาจจะมีเรื่องของความสบายหูในการใส่ด้วยนะครับ คือตัวของ Devialet Gemini เนี่ยมีเพื่อนผมคนก็บอกว่าใส่ไปนานแล้วไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของใบหูแต่ละคนด้วยนะครับ ผมเองใส่แล้วก็ไปวิ่ง สอง ชั่วโมงก็ยังโอเคอยู่นะครับ ซึ่งความที่มัน in-ear นะครับ บางคนอาจจะแบบว่าไม่คุ้นชิน แล้วก็เวลาใส่ไปนานจะรู้สึกว่ามันอุ่นหรือว่าอึดอัดกว่าลักษณะหูฟังที่เป็นแบบ earbud หรือ Open Type นะครับนี่ครับผม Devialet Gemini ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หูฟัง True Wireless ที่ให้เสียงครบๆนะครับ อยากให้ไปลองกันดูนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคมากๆ ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ชอบ เสียงดีเสียงดี